ท่อผมมาตั้งอยู่นี่2-3 วันแล้วนะครับให้ เพื่อนเขาติดเครื่องเอาเนาะนะ วิทน้ำช่วยแกนะครับ นี่คือบ่อที่3นะครับ คนงานก็ ค่อยๆลากอวนมานะครับ มาดูนะครับว่าปลาแกจะใหญ่ขนาดไหนเนาะนะครับ ก็ ค่อยๆลากมาเรื่อยๆนะครับ น้ำนี่หวั่นไปหมดเลยนะครับนี่คือปลาประมาณโลเศษๆนะครับประมาณโล2โล3โล4นะครับ ปลานิลนะครับปลา1 ปีปลาขวบหนึ่งพอดีนะครับ เด็กๆนะครับ
ว่าแล้วรักก็เป็นน้อง
นู่นนะครับแต่ต้นไม้ ก็ เจ้าของบ่อเขาบอกว่าได้ปลาประมาณสักปลาสัก1 คันรถนะครับ1 คันรถก็ประมาณสัก2 ตันเศษๆนะครับ ประมาณสัก2 ตัน 2 2 ตัน 3ประมาณนี้นะครับมาดูนะครับว่าแกจะได้ปลาเยอะไหมนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ พอกระชับเข้ามาแล้วมันก็กระโดดแบบนี้นะครับ ก็จะกระโดดโปงแปงเปงปังแบบนี้นะครับ ก็สัก5 โมงเศษๆได้นะครับ6 โมงได้นะครับประมาณ6 โมงได้เนาะประมาณนี้นะครับ พระดวงอาทิตย์ก็รับเมฆไปแล้วนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก รถน้ำแข็งรถออกพร้อมทุกอย่างนะครับ คนงานกำลังลากปลาเข้าฝั่งนะครับ กำลัง ลากปลาเข้าฝั่งนะครับ ก็ตลบเข้ามาหาท้ายรถนี่ท้ายรถอยู่ตรงนี้นะครับไปดูตรงท้ายรถกันเนาะนะครับ มาดู
ปล่อยครับปลาไหลไป
ค่อยไล่ปลาไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ คันนี้บรรทุกปลานะครับ นี่หัวหน้าคนงานนะครับยืนเท้าเอวอยู่นี่นะครับ วันนี้ขึ้น2บ่อนะครับบ่อนึงอยู่ในบ้านนะครับ อีกลูกอยู่ในบ้านนะครับลูกนี้เป็นลูกที่3นะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่3
ยังไม่พ้นเลยหนึ่งติดรถ
ก็ คนงานจะออกปลานะครับแกจะออกปลานะครับ ใช้เครื่องหางครับใช้เครื่องหางออกนะครับ ตันกว่าว่าแล้วตันกว่า ครับกระโดดกันให้พังไปหมดนะครับ กำลังล้อมปลาอยู่นะครับกำลังตลบปลาอยู่นะครับกำลังคนงานกำลัง เรียงนะครับ ต่อตัวนะครับ หัวหน้าคนงานออกปลานะครับ นี่หัวหน้าคนงานนะครับ ปลาสวิงแรกนะครับ โอ้ สวิงแรกนะครับ สวิงที่สอง
ยาวขึ้นมาดิ ยาวขึ้นมาตรงเนี้ย นี่มันยังไม่ขึ้นล็อกเออจะให้มันอะไรมันต้องเล่น
ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็สวยนะครับ
เลยสองคนไว้ เอาหอยออกหน่อยหอยหอย หอยด้วย เอามา ตัวใหญ่ลูกอ่ะ ร้อนกันไหน
นี่คือปลานะครับที่ออกไว้นะครับ ก็สักประมาณตันเศษๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ คนงานก็ขึ้นไปกินกาแฟนะครับ กินน้ำนะครับ ก็น้ำเหลือประมาณนี้นะครับขึ้นบ่อเศษๆนะครับ ก็วิ่งน้ำอยู่นะครับ วิ่ง เอากรงออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะ
ของเนี่ยทั้งเดิม
โอเคเนี่ยเดี๋ยวครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณโลเท่าไหร่โลไหม
โลกว่า
นะ
เนี่ยปลา
โอเคนี่นะครับ
บังหน้าทำไมอ่ะบังหน้าดิ
ปลา
ไม่เอาดิ
เอาให้เลยนะพังเลยดิ
<laughs> ตัวใหญ่มากนะครับประมาณนี้
มันสะท้อนแสงมันสะท้อนแสงอยู่
นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ใหญ่ประมาณนี้นะครับ
หวานไปไลฟ์ทำบุญด้วยนะ
วันนี้ ไม่มีไฟนะครับ ไฟอยู่บ่อหน้าบ้านเนาะ
สนามไม่เหรอ สมรักไหนว่าไปเอาไฟ
ไฟอยู่บ่อหน้าบ้านนะครับ
แล้วแต่
ประมาณตัวประมาณนี้นะครับ
ไม่เท่าไหร่ปลาตัวใหญ่ ไอ้ตับมันมีนะไฟสนามอ่ะ
เดี๋ยวกูติดไฟกูอีกอันดีกว่าไฟกูยังสว่างของมันเลย
ติดสิ่งนั้นมันจะแห้งแล้ว
ก็
ปลาไม่ได้2,000 ตัวโอ้แย่เว้ย
เกือบจะแห้งนะครับ
ที่เหลือเนี่ยตายก็เหลือ
กำลังวิ่งอยู่นะครับ คนงานก็ กินน้ำอยู่นะครับ
ผ่านล็อกโล2โลกว่าโลแก่ๆเต็มที่โล2
ประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ ปูอวนแล้วก็วิทย์มานะครับ มาดูนะครับว่าจะ สัก200ได้ไหม
200ได้นี่วะ
โอ้จะเกินแล้ว200อ่ะ
จะเกินเยอะเลย
เอาเกิน200เอาอ่ะเนี่ยเกิน
แล้วทำไงจะรู้ว่าเกินอ่ะ
จะมีการพนันกันแล้วนะครับ
เลยเอาเนี่ย
เอาสวิงมึงก็นับเข้าปากมึงเลยดิ เอาอยู่บนรถพวกมึงทั้งนั้น
ไม่ได้หรอกรถพวกทั้งนั้น
อยู่บนรถพวกมึงทั้งนั้นเลยเนี่ย
คนงานกำลังต่อตัวนะครับ นู่นนะครับ
ทำแบบนิ้วได้ไอ้นิ้วขึ้นฟ้านับสวิงนะ
ไอ้ยิงไม่ได้แล้วแม่เขาขึ้นฟ้าไปแล้ว
เคยนับแล้ว ได้พักนึงมันลืม พอแข็งก็ลืมรับได้เลย
แต่ ผมขึ้นกุ้งกำกามผมนับนะจะขาดไปเกินไม่ขาดเกินไม่มากหรอกกำกามอ่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องเก็บตอนนี้ไม่ต้องเก็บ
นับก็ถามไงคนถามว่าก็ทำท่านึกภาพแล้วก็ตอบตรงเดชไปเลย
ตรงเดช
งั้นไม่ให้ลงได้ เท่าไหร่วะแต่พี่จักรอะ พี่จักรว่าลืมพี่ไงลง
ครับ
มาหินบอกอายก็ว่า
ตายไปน้ำทำไมเยอะนะ ใส่ไม่ได้เนี่ยจบแล้วนั้น
แม่คันหนึ่งก็ดีเลยเนาะยัน
นึ่งอ่ะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นก้นบ่อนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายกัน
จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ มัวๆหน่อยนะครับ
ไปไหนวะ
หวานแย่งกันหน้าดูนะ หวานแย่งกันหน้าดูนะ เขาจะตอบได้ดู ฮะ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
ถ่ายที่บนรถนะครับ
ให้พี่ยันเต็มพอดีเลยเปล่าเนี่ย
เห็นป่ะ
ฮะ
เขาบอกว่ามันดังอะไรวะ ตับ ตับเก็บตังค์ไว้นะกูได้กากเนี่ย
หมดนี่เลย
เช้าอ่ะ
อะไร เต็มพอดี เดี๋ยวก็เปียกไล่ตรงนี้
ได้หมูตัวเอง
ดูชัดๆนะครับ
ไล่เดี๋ยวยกไปดูไล่ นี่
ไล่ดิเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
เดี๋ยวเอาไปให้ เมียสักตวงอะ
<laughs>
ไร้ปลา
แม่มันเลือก
เฮ้ยพี่มองเนี่ยเดี๋ยวไปกิน
พูดเลย
นะ ตัว55 บาท
ได้เนาะ
สนใจตามไปกรุงเทพนะ
สนใจตามที่กรุงเทพตลาดบางบอนนะครับ ตัวละ55 บาท
โอ้ยมันแดดไหนหมดไป
ลองดูนะครับ
ตัวละ55 บาทสนใจตามไปบางบอน
นี่นะครับ ตัวละ55 บาทนะครับ
สนใจตามไปบางบอนเลยนี่หมดแล้ว
แหม
ให้เห็นนะครับ
ใครจะเอาปลาไปกินเอาไปได้นะกิโลอยู่วางอยู่นู้นอ่ะ
คิดเป็นตัว55 บาท มีทอน60เลย
ไม่รู้เว้ยป้ากับเล็ก
เต็มพอดีเลยเนี่ย
ดีเลย เติมแข็งมาดีเต็มเลย
ใน2 ตันไหมเนี่ย
ได้
ได้ไหมสายันได้ไหม ได้ไหม
ได้
ไม่มีหลวมนะ ไม่หลวมนะ
อย่างนี้ยังว่าตัวเล็กนะครับ
หลวมนะ
อยู่ติดน้ำปั่น
กินเอาไปเลยหลวมเนี่ย
เอาไปแล้ว
ใช่แล้ว เพราะว่าปลาใหญ่แล้ว
ให้ไปแล้ว
ใส่น้ำมันเหมาะสมเลย
อยู่ท้ายรถแกนั่นแหละใส่อยู่ท้ายรถแกนั่นแหละใส่
ก็บอกเต็มไว้ก่อนแล้วกัน
ใส่น้ำแข็งเอาไว้ คนงานใส่น้ำแข็งมาแล้วครับนี่คือน้ำแข็งนะครับ
แอดก้มแข็ง
คนงานใส่มาน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ
ไม่ให้เบสตวง พี่เก๋ ฝากให้เบสตวง
ไป เบสเขาจะไปยังไงอ่ะ
ใส่แฝงไว้เนี่ยแล้วเอาไปลงไว้นู้น
ไหน ไหน
หน่วยเบสมา
มาเอา
มันมาแล้วนะ ดูตัวใหญ่ไหนเอาแล้วบอก
เอาให้ญาติ เอาไปฝากญาตินะครับญาติกินไปนะครับ
ปิดไปเลยอาร์ต
ก็จะปิดเลยนะครับ
หมดยัง หมดปิดเลย
ร้อย มันดึงไม่ได้ปิดเลย เรียบร้อยนะครับ1 คันรถนะครับ